แตกดีแล้วอย่างเงี้ยสุกแล้วค่ะ ก็ออกมารินน้ำออกร้อนร้อน เดี๋ยวก็เย็นดีก่อนนะ ต้มโดยไม่ต้องให้น้ำเดือดค่ะ ใส่ใส่ทุกอย่างแล้วก็ยกขึ้นต้มเลยเพื่อน ปอกหั่นเรียบร้อยเพื่อนๆ มะพร้าวนั่นแหละค่ะ โรยด้วยมะพร้าวที่เรานึ่งแล้วนะคะ ชอบหวานก็โรยน้ำตาลไปสักหน่อยนึงค่ะ กล้วยต้มขนมที่ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ อร่อย ดีต่อสุขภาพ เอาสูตรนี้ไปทำนะคะ ลองดูค่ะ ง่ายไม่ต้องรอน้ำเดือดค่ะ ต้มเลย ทุกอย่างใส่พร้อมใส่น้ำยกขึ้นเตาไฟตั้ง เสร็จเลยค่ะ เราไปทำอย่างอื่นได้อีกค่ะ ขอบคุณที่รับชม